หนึ่ง ทุกเช้าคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าเมื่อวานจะเป็นอย่างไร อย่าให้อดีตมาฉุดรั้งคุณไว้ แต่ใช้มันเป็นบทเรียนและก้าวต่อไปข้างหน้า เริ่มวันใหม่ด้วยทัศนคติที่ดี เป้าหมายที่ชัดเจน และความตั้งใจที่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะพลังของการเริ่มต้นใหม่ คือโอกาสในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้ทุกวัน สอง ความเชี่ยวชาญไม่ได้มาจากพรสวรรค์ แต่มาจากการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ อย่ากลัวที่จะทำไม่ได้ในตอนแรก ทุกคนเริ่มต้นจากการเป็นมือใหม่ทั้งนั้น ฝึกฝนทักษะที่คุณต้องการทุกวัน แม้จะเพียงเล็กน้อย ความก้าวหน้าจะค่อยๆสะสม จำไว้ว่า ความสำเร็จเกิดจากการทำซ้ำอย่างมีเป้าหมาย สาม ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ความเงียบคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หาเวลาอยู่กับความเงียบบ้าง ฟังเสียงภายในตัวคุณ และสังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมา บางครั้งคำตอบที่เราตามหามานาน อาจซ่อนอยู่ในความเงียบที่เราไม่เคยให้โอกาสตัวเอง เพราะในความเงียบ เราจะได้ยินเสียงของปัญญาและสัญชาตญาณที่แท้จริงของเรา สี่ คำถามที่ถูกต้องสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ มันเปิดประตูสู่มุมมองและโอกาสใหม่ๆ แทนที่จะถามว่า ทำไมฉันถึงโชคร้าย ลองถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ได้บ้าง ฝึกตั้งคำถามที่เสริมพลังและนำไปสู่การแก้ปัญหา ไม่ใช่คำถามที่ทำให้รู้สึกเป็นเหยื่อ เพราะคุณภาพของชีวิตคุณ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่คุณถามตัวเองทุกวัน ห้า อดีตคือบทเรียน อนาคตคือจินตนาการ แต่ปัจจุบันคือของขวัญ จึงเรียกว่า present อย่าปล่อยให้ความกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือความเสียใจในอดีต มาทำลายความสุขในปัจจุบัน ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ สัมผัสกับสิ่งรอบตัว และซาบซึ้งกับช่วงเวลาเล็กๆ น้อยๆ เพราะชีวิตที่แท้จริงเกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้ หก งานไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่เป็นโอกาสในการสร้างคุณค่าและความหมายให้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ลองมองหาว่ามันช่วยเหลือ หรือทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นอย่างไร ทำงานด้วยความตั้งใจและใส่ใจในรายละเอียด เพราะนั่นคือการแสดงความเคารพต่อตัวเองและผู้อื่น เมื่อคุณเห็นคุณค่าในงานที่ทำ ทุกวันของการทำงาน จะเต็มไปด้วยความหมายและความภาคภูมิใจ เจ็ด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มักต้องใช้เวลาและความอดทน เหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ อย่าท้อถ้ายังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที จงเชื่อในกระบวนการและทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอ ความอดทนไม่ใช่การรอคอยอย่างเฉยๆ แต่เป็นการทำงานหนักโดยไม่ย่อท้อแม้จะยังไม่เห็นผล จำไว้ว่า ทุกๆวันที่คุณไม่ยอมแพ้ คือวันที่คุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น แปด คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร เพราะความพิเศษของคุณอยู่ที่ความเป็นตัวคุณเอง ยอมรับและรักในสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัยหรือความสามารถพิเศษ อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับกรอบของสังคม แต่ใช้ความแตกต่างนั้นให้เป็นจุดแข็ง เพราะโลกนี้ต้องการคนที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง และนำเสนอมุมมองที่แตกต่างออกไป เก้า ความล้มเหลวไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่าของคุณ แต่เป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิตคุณ อย่ากลัวที่จะล้ม เพราะทุกครั้งที่ล้ม คือโอกาสในการเรียนรู้ และลุกขึ้นมาแข็งแกร่งกว่าเดิม มองความล้มเหลวเป็นข้อมูลป้อนกลับ ไม่ใช่การตัดสิน และใช้มันเพื่อปรับปรุงตัวเอง จำไว้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่เป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ สิบ บางครั้งสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด คือการปล่อยวางสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่น ฝึกปล่อยวางความคิด ความเชื่อ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณอีกต่อไป การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะเมื่อเราปล่อยวางสิ่งที่ถ่วงเราไว้ เราจะพบอิสรภาพและโอกาสใหม่ๆที่รอเราอยู่ สิบเอ็ด คำพูดอาจสร้างแรงบันดาลใจ แต่การกระทำคือสิ่งที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง แทนที่จะบอกให้คนอื่นทำ ลองเป็นตัวอย่างของสิ่งที่คุณอยากเห็นในโลกนี้ จงจำไว้ว่า ทุกการกระทำของคุณ แม้เล็กน้อย สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงโลก เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่น สิบสอง ความสุขและความมหัศจรรย์ มักซ่อนอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาของชีวิต อย่ารอให้มีเหตุการณ์พิเศษถึงจะมีความสุข แต่เรียนรู้ที่จะเห็นความงามในทุกวัน ชื่นชมกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นรอยยิ้มของคนแปลกหน้า หรือความอบอุ่นของแสงแดดยามเช้า เพราะเมื่อเราเห็นคุณค่าในความธรรมดา ทุกวันจะกลายเป็นวันพิเศษที่น่าจดจำ สิบสาม ความผิดหวังไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และเติบโต แทนที่จะท้อแท้ ลองมองว่ามันคือโอกาสในการทบทวนและปรับปรุงตัวเอง จดจำความรู้สึกนี้ และใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้คุณพยายามมากขึ้นในครั้งต่อไป เพราะบางครั้ง ความผิดหวังวันนี้ อาจเป็นเหตุผลของความสำเร็จในวันข้างหน้า สิบสี่ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้รับ แต่มาจากการให้ ลองหาโอกาสให้สิ่งดีๆกับผู้อื่นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเวลา ความช่วยเหลือ หรือรอยยิ้ม การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหญ่โต แม้เพียงการแสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆ ก็สร้างความแตกต่างได้ เพราะยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งพบว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความหมาย และความสุขมากขึ้นเท่านั้น สิบห้า ในโลกที่วุ่นวาย การมีพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ สร้างสภาพแวดล้อมที่คุณรู้สึกปลอดภัย เป็นตัวของตัวเอง และผ่อนคลายได้ อาจเป็นมุมเล็กๆในบ้าน กิจกรรมที่ชอบ หรือการอยู่กับคนที่เข้าใจคุณ เพราะเมื่อเรามีที่พักใจ เราจะมีพลังในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต สิบหก ทุกปัญหามีทางออก แต่บางครั้งเราต้องมองมันในมุมที่แตกต่าง ฝึกใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา คิดนอกกรอบ และท้าทายสมมติฐานเดิมๆ บางครั้งวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด อาจมาจากไอเดียที่ดูเหมือนไร้สาระที่สุด จงจำไว้ว่า ความคิดสร้างสรรค์ คือพลังที่จะเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นโอกาส สิบเจ็ด ความสัมพันธ์ที่ดี คือหลักฐานของชีวิตที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก ใส่ใจและให้เวลากับคนที่สำคัญในชีวิต ฟังอย่างตั้งใจ และแสดงความรักอย่างสม่ำเสมอ อย่าลืมว่าความสัมพันธ์ต้องได้รับการดูแลเหมือนต้นไม้ ที่ต้องรดน้ำ พรวนดิน และใส่ใจ เพราะในท้ายที่สุด ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่คนที่เราแบ่งปันชีวิตด้วย สิบแปด ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การยอมรับความจริงนี้ คือก้าวแรกสู่อิสรภาพ แทนที่จะพยายามควบคุมทุกอย่าง ลองเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และไว้ใจกระบวนการของชีวิต โฟกัสพลังงานไปที่สิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และยอมรับสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะเมื่อคุณปล่อยวางการควบคุม คุณจะพบความสงบและความสุขที่แท้จริง สิบเก้า ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่ด้วยวิธีที่เรามองมัน เมื่อเจอสถานการณ์ยากลำบาก ลองถามตัวเองว่า มีมุมมองอื่นในการมองเรื่องนี้ไหม บางครั้งการเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อย อาจเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสได้ จงจำไว้ว่า คุณมีพลังในการเลือกว่าจะมองโลกอย่างไร และนั่นจะกำหนดประสบการณ์ชีวิตของคุณ ยี่สิบ คุณไม่สามารถเทน้ำจากแก้วที่ว่างเปล่า การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นความจำเป็น จัดสรรเวลาให้กับการพักผ่อน ทำสิ่งที่คุณรัก และฟื้นฟูพลังกายใจอย่างสม่ำเสมอ อย่าละเลยความต้องการของตัวเอง เพราะเมื่อคุณดูแลตัวเองดี คุณจะมีพลังในการดูแลคนอื่นได้ดีขึ้น จำไว้ว่า การรักตัวเองคือหลักฐานสำคัญ ของการมีชีวิตที่มีความสุขและความสัมพันธ์ที่ดี ยี่สิบเอ็ด ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้โดยลำพัง เราต่างต้องพึ่งพาและเกื้อกูลกัน เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น แบ่งปันความรู้ และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง จำไว้ว่า ทีมที่แข็งแกร่งไม่ได้มาจากคนเก่งคนเดียว แต่มาจากการผสมผสานจุดแข็งของทุกคน เพราะเมื่อเราร่วมมือกัน เราสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะทำได้ตามลำพัง ยี่สิบสอง บางครั้ง ชีวิตที่ดีที่สุดคือชีวิตที่เรียบง่าย ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือหรูหรา ลองลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต ทั้งข้าวของ ภาระ และความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นประโยชน์ มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆ และสร้างความสุขจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว เพราะเมื่อชีวิตเรียบง่ายลง คุณจะพบว่ามีพื้นที่มากขึ้นสำหรับสิ่งที่มีความหมายอย่างแท้จริง ยี่สิบสาม การพักผ่อนไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นส่วนสำคัญของการมีประสิทธิภาพ และความคิดสร้างสรรค์ ให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนบ้าง ทั้งร่างกายและจิตใจ บางครั้งการหยุดพักและไม่ทำอะไรเลย อาจเป็นสิ่งที่ผลิตภาพที่สุดที่คุณทำได้ เพราะเมื่อคุณพักผ่อนอย่างเพียงพอ คุณจะกลับมาทำงานด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์ที่สดใหม่ ยี่สิบสี่ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ได้หมายถึงการไม่มีข้อบกพร่อง แต่หมายถึงการยอมรับตัวเองทั้งหมด อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่จงเปรียบเทียบกับตัวเองของเมื่อวาน เชื่อในความสามารถของตัวเอง แม้ว่าจะมีคนบอกว่าคุณทำไม่ได้ เพราะเมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะมีพลังที่จะทำสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ยี่สิบห้า ความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ใช่การมองตัวเองต่ำต้อย แต่เป็นการรู้จักคุณค่าของตนโดยไม่ต้องโอ้อวด ยอมรับว่าคุณไม่รู้ทุกอย่าง และเปิดใจเรียนรู้จากทุกคนและทุกสถานการณ์ จำไว้ว่า ยิ่งคุณรู้มาก คุณยิ่งตระหนักว่ามีอีกมากที่คุณยังไม่รู้ เพราะความอ่อนน้อมถ่อมตน คือกุญแจสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต และการเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ยี่สิบหก ชีวิตคือผลรวมของการตัดสินใจทั้งหมดที่เราทำ ทั้งเล็กและใหญ่ อย่ากลัวที่จะตัดสินใจ เพราะแม้แต่การไม่ตัดสินใจก็เป็นการตัดสินใจอย่างหนึ่ง เมื่อต้องเลือก จงเลือกสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตและก้าวหน้า แม้จะยากลำบากกว่า จำไว้ว่า คุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ด้วยการตัดสินใจในแต่ละวัน เลือกอย่างชาญฉลาด ยี่สิบเจ็ด รอยยิ้มเป็นภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจ และมีพลังในการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้ในทันที แม้ในวันที่ยากลำบาก ลองฝืนยิ้มสักนิด คุณอาจพบว่ามันช่วยเปลี่ยนมุมมองของคุณได้ ยิ้มให้กับคนแปลกหน้า มันอาจเปลี่ยนวันของใครสักคนโดยที่คุณไม่รู้ตัว จำไว้ว่า รอยยิ้มของคุณอาจเป็นแสงสว่างเดียว ที่ใครบางคนเห็นในวันนั้น จงแบ่งปันมันอย่างใจกว้าง สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ